สวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟ สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวเพิ่งเกาะแม่ สวัสดีค่ะทุกคนนางอาเลย ไหน ไปทำกาแฟกันเร็วๆหน้าไม่ค่อยตื่นดีเลยทุกคน ขอถอดเสื้ออีกแล้ว แล้วก็เลียขนเนี่ยอยู่ฮะนี่แหละ เราลงไปกัน รอเขานานมาก เลียขนไม่เสร็จสักที เปิดประตูไว้แง้มไว้ให้นิดนึง เราทำกาแฟ อุ้ยหอม ขอไปแวะดูกัน หอมกาแฟนะ มีคนต้มเรียบร้อยแล้ว ไปดูกัน นี่ ชงเงียบ อุ่นๆ อุ๊ย เนียนละมุนมากเลยค่ะทุกคน หอม ยังมีความไออยู่นิดนึงเนาะ ไปทำเมนูอะไรดี ด้วยความเสื้อสีขาว ใช้กันเปื้อนกัน <laughs> เดี๋ยวไม่รอด มีสะระแหน่นิดนึง กับน้ำเบอร์รี่ ปั่นแล้วมาใส่กาแฟไหมทุกคนวันนี้ง่ายๆเลยเนาะ กาแฟก็มีคนทำแล้ว ใส่เครื่องปั่นไปทุกสิ่งอย่างเลย เติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวใส่เบอร์รี่สดไปด้วยดีกว่า แต่เขาก็จะดำๆแดงๆนะทุกคน คนด้วยความที่เขาแบบว่าดำๆแดงๆเขียวๆแล้วนี่ก็เลยใส่กาแฟลงไปเลย สีออกมาเป็นอย่างเงี้ย ลงไปอีกนิดนึงนะ แต่ก็ หอมกาแฟอยู่ อู้ใส่ไปเยอะมากเลยเข้ากัน นั่นไงกาแฟเกือบหมด ไปละ2ช็อต <laughs> เหลือไว้ให้คนต้มช็อตเดียว <laughs> ในที่สุดสีกาแฟชนะทุกสิ่ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราปัดรวมกันนะดีละ คนแป๊บเดียว ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะโอ้แต่เขาก็แป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วอะ เรียบร้อย พอแล้วพอแล้ว ไม่น่าเชื่อทุกคนเขากลายเป็นสีแบบ ออกค่อนไปทางกาแฟหมดเลย <laughs> สีดำสีแดงหายไปหมดเลยด่ะ เบอร์รี่อะสีของเบอร์รี่อะหายหมดเกลี้ยงเลย สงสัยเราใส่กาแฟเยอะไป <laughs> แอบชิมแล้วสีไม่มาแต่รสชาติมานะ เปรี้ยวๆหวานๆแต่เปรี้ยวไม่ค่อยมากเพราะว่าเจอกาแฟแล้วความเปรี้ยวลดลงไปเยอะเลยโอ้ยสวยอยู่นะทุกคน มันจะต้องพึ่งการตกแต่งแล้วก็ ใส่หลอดเข้าไป ใบสะระแหน่ ค้างไว้ค้างไงดีทุกคน นี่ <laughs> นะ นิดนึงนะ แล้วก็ สตรอเบอรี่ไหมเขียวแดงเหลืองเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่ง แทบจะเอาไม่อยู่ อยากให้ใบเขาชูขึ้นมาอีกทำไงดีได้แค่นี้แหละรีบถ่ายรูปก่อนก่อนที่เขาจะหล่น <laughs> ย้ายนิดเดียวไอ้ตกแต่งนี่ <laughs> ลงไปหมดเลย กาแฟ มิกซ์เบอร์รี่ปั่นสะระแหน่ของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนหอมกาแฟอยู่นะ หอม เย็นสดชื่น หอมกาแฟแล้วก็หอมกลิ่นสะระแหน่ตามมาเลยอ่ะเบอร์รี่มาทีหลัง เฮ้ยสะระแหน่นี่ใบเขียวๆนี่ไร้กาจมากนะเนี่ยแต่สีออกกาแฟเนาะความเปรี้ยวไม่ค่อยมีละความเปรี้ยวของเบอร์รี่ ตอนที่นี่ชิมยังไม่มีกาแฟนี่ยังเปรี้ยวมากอยู่นะ อันนี้แบบว่า ลดลงไปแทบจะไม่เหลือความเปรี้ยวเลยทุกอย่างมาเจอกาแฟแล้วมาปั่นอีกเนาะ เย็นสดชื่นอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน กินให้หมดก่อนนะโอ้แต่เด็กหายไปเลย ไม่ตามลงมาเลย <laughs> เลียขนเป็นชั่วโมงชั่วโมงงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะกินให้หมดเลย แม่แอบตามมาดูเด็กนอนอยู่ตรงนี้เฉยไม่ตามแม่ลงไป เอาหลับเลยเหรอ หลับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายจริงๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะที่กาแฟหลับค่ะ